ร่อนนะครับเห็นไหมครับนี่มันยังอ่อนอยู่นี่นี่นี่ดูครับโอ้โหงามมากเป็นไผ่ชนิดที่ลุงมองแล้วเรื่องความงามครับแต่ว่าเรื่องของการใช้งานนะครับก็ใช้ได้ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราวันนี้ลุงกลมอยู่ที่สวนไผ่ Nanaaphan นครนายก มาดูไผ่ผากครับ อันนี้เป็นผากที่ เขาเรียกว่ามีลักษณะพิเศษคือ มันมีความสวยงาม ชื่อมันอันนี้ก็ ตั้งตามเจ้าของเขาเขาเรียกมาก็คือไผ่ผากหยก นะครับไผ่ผากหยกนี่ครับมันเป็นผากตัวหนึ่งนะครับซึ่งมันมีลำเนี่ยสีเขียวครับเห็นไหมครับสีเขียวแล้วมีคาดดำ คาดดำๆนี่นี่เดี๋ยวผมจะลองปลดนะลุงกลมจะลองปลดออกนะครับว่ามันสวยอย่างไรดูนี่ครับดูนี่ เห็นไหมครับนี่ร่อนนะครับเห็นไหมครับนี่มันยังอ่อนอยู่นี่นี่นี่ดูครับ โอ้โหงามมากเป็นไผ่ชนิดที่ลุงมองแล้วเรื่องความงามครับแต่ว่าเรื่องของการใช้งานนะครับก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราปลูกแล้วเนี่ยตัวนี้ไม่ถึงขนาดตรงเป๊ะ นะครับอาจจะมีอูนมีเอ็นบ้างซึ่งถ้าเกิดเราจะปลูกให้ตรงมันต้องปลูกค่อนข้างชิด นะครับอันนี้เป็นผักหยกเราได้พันธุ์จากไหนมาอันนี้ก็ให้เครดิตอีกแล้วก็คือมิสเตอร์เค นะครับอันนี้สวนที่เขาแล้วแล้วตัวนี้นะก็ให้เครดิตหลายรอบคืออะไรรู้ไหมมิสเตอร์เคเป็นแหล่งเลย เป็นตัวกำเนิดเขาเลยเขาไปค้นพบมาเลยเราก็เลยโอ้อย่างนั้นเลยเหรอปกติเนี่ยยังยังกลุ่มของอย่างลุงอย่างเงี้ยก็รวบรวมสวนนั้นสวนนี้สวนโน้นมาแต่ปรากฏว่าอันเนี้ยมิสเตอร์มิสเตอร์เคเขาเจอเลยนะเขาเรียกไผ่ผากหยกเราก็เร่งจำนวนดูนี่ดูหน่อเขาเอาลองมาดูนะครับนี่ ดูลักษณะหน่อนะครับ ลักษณะหน่อลักษณะใบนะครับนี่พอมันแก่ลงมาสีเนี่ยมันก็จะ soft ลงไปสีมันจะจางลงไปนะครับ สีก็จะเรียกว่า ซีดนิดนึงแต่ก็ยังมีความงามหลงเหลืออยู่นะครับลุงไปเห็นที่สวนมิสเตอร์เคนี่ลำขนาดนี้นี่นี่ดูนี่ดูมือนะครับนี่ขนาดนี้เลยเขาก็ปลูกประมาณสี่ปีได้มั้งลุงก็ไปค่อยๆทยอยเอามานี่ทยอยเอามาเสร็จปุ๊บให้มันรอดแล้วมันดีก็เร่งจำนวนแล้วครับนี่จำนวนจำนวนนี้เฉพาะที่มาสวนลุงนี่น่าจะเกินสองร้อยเง่า น่าจะเกินนะครับตอนนี้ที่เร่งจำนวนอยู่ครับหน้าตามันสวยครับ ลุงมามองแล้วว่าแล้วอีตัวนี้ดีอย่างไม่แพงเวอร์ไม่ใช่ราคาต้นละหมื่นอะไรไม่ใช่นะครับมันก็ราคาเบาๆนะครับ นี่เห็นไหมครับสวยสวยมากตอนนี้ลุงนี่มาปลูกตรงนี้นี่จากกิ่งเล็กๆนะครับ ก็โตแล้วเห็นไหมครับ นี่ก็บำรุงมาหน่อยนะ อันนี้ไผ่ผากหยกเพื่อประดับครับ ใช้งานได้ไหมลำก็ใช้ได้ แต่ว่าไม่หนานะครับ แต่ว่าประดับเนี่ยเรื่องหลักเลยอ่าโอเคนะครับ ให้รู้จักไผ่ผากหยกครับ ขอบพระคุณในการติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดกระดิ่ง ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบพระคุณครับในการติดตามครับ